เอาละครับพวกเราสวัสดีพี่น้องชาวทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม Lan za gaming นะครับ กับเกม Knives Crash นั่นเองนะฮะซึ่ง Knives Crash เนี่ยก็เป็นเกมแนวที่เราต้องเอาดาบไปฟันแทงคู่ต่อสู้ แล้วซึ่งเราต้องเริ่มจากการเอามาเคลื่อนที่เพื่อทำการเก็บดาบนะฮะซึ่งตัวละครที่เรากำลังใช้อยู่ก็คือน้องดวงอาทิตย์ ตัวน้อยๆแล้วก็เท้าไปแทงชาวบ้านเขาแบบนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ขยับเนี่ยเราอยู่นิ่งๆอย่างนี้เราจะทำการเอาดาบแกว่งไปรอบตัวอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เอาดาบแบบหันหน้าแทงอ่ะทุกคนสู้อะไรเงี้ยเออแทงเราออกรอบอาทิตย์ถ้าเราขยับเนี่ยดาบเราจะหมุนไปอย่างเงี้ยเออมันจะแบบหมุนไปอย่างงี้เรื่อยๆก็ก็ดีอู้แล้วแล้วพื้นที่นี้มันจะบีบมาด้วยนะถ้าเป็นสีแดงนะคือมันแบบมันจะแบบ barrier บีบแบบเหมือนมีไฟอ่ะวงบีบแบบเข้าใจไหม ถ้าตอนนี้ถ้าด้านล่างมันจะแสดงบลอนแดงเราด้วยท่านผู้ชม คือตอนนี้เหลือสองตัวแล้วเออถ้าฆ่าคือชนะเออนั่นแหละง่ายดี โอเคเนี่ยไหมท่านผู้ชมเราสามารถอัพ rank ได้ด้วยถ้าเล่นชนะนะ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยคือมันจะบังคับให้เราเล่นจนกว่าถึง rank silver นะโอเคแล้วสามารถที่จะดูโฆษณาเพื่อรับตัวละคร Little Devil ได้อ่าลองดูดีกว่ามาดูกันก่อนว่าจะได้ไหมนอกจาก Little Devil แล้วมันจะมีในอีกมากมายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทอหรือเป็นแบบว่า เป็น เดคิวล่านะฮะไม่ก็เป็นอวกาศหรือหรือเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้กูดูก่อน <laughs> สตีลโทนี่นะฮะก็ไอรอนแมนร่างอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็สโนบีนะฮะคือบับเบิลบีร่างหิมะนะฮะ แล้วก็นินจาเดอร์ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีบิกาจูนะฮะบ๊อบนะฮะเป็นมินเนี่ยนนี่เป็นสไปเดอร์แมนนะฮะนี่เป็นนาจานะฮะอันนี้เป็นซีโร่อุลตร้าแมนเอออุลตร้าแมนซีโร่อันนี้เป็นดาร์กไนท์ซึ่งก็คือแบ็กแมนนั่นเองนะครับ แล้วก็มันก็มีดาบอื่นๆด้วยนะฮะก็ก็ตรงนี้ไงเป็นดาบ copper ซื้อมาใช้เลยดีกว่า แล้วก็มีดาบแบบอ่าเป็นดาบม่วงดาบในหินเนี่ยอันนี้ดาบมังกร อ่าดาบแบบทุกดาบอืมก็ก็เยอะแยะไปหมดนะแล้วก็มียันขวานด้วยนะนี่ แล้วก็มีแบบอ่าดาบบิกาจูมีซึ่งมีความสามารถในการยิงสายฟ้าไปเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวผมแบบไปไปหามาให้ดูอันนี้เป็นของสไปเดอร์แมนมีความสามารถในการแบบว่าใช้แทนแม่เหล็กได้เดี๋ยวก็รู้เออของนาจา มีความสามารถในการแย่งของชาวบ้านเป็นของเราได้ของซีโร่มีความสามีความสามารถในการยิงธนูได้ จริงๆนะแล้วก็แบ็กแมนมีความสามารถในการแบบใช้พลังของแบ็กแมนซึ่งผมก็จำไม่ได้ละว่าคืออะไรนะโอเคตรงนี้เป็น mission ให้เราเก็บ quest ได้ด้วยอะเฮ้อ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นแบบดาบประจำวันถ้าเราดูไปเรื่อยจะได้รับเจ้านี่นะฮะโอเค ช่างมันเถอะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูก่อน มา ชึบนี่เก็บเก็บสิเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเก็บไปเรื่อยๆเก็บมาเก็บมาเก็บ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 อือขยายตัวอย่างไวไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นอะแตกไป เก็บมาอะใครติดเหรอติดอยู่เหรอโหกำลังแบบ สนุกเลยนะตรงนั้นอะตรงนั้นทำอะไรกันอยู่ Hello my friend my friend เข้ามาหาเองนะท่านผู้ชมถ้าเราต้องการเนี่ยจะไม่มีใครทะลุกาดที่เราเข้ามาได้แบบนี้นะท่านผู้ชมฮ่าชนะหมด แตกหมดตี โอเคท่านผู้ชมอัพเป็น rank silver เรียบร้อย ฮะโฆษณาอีกแล้วน่าเบื่อจุง Silver แล้วโอเคแล้วท่านผู้ชมถ้าเราดูโฆษณาไปอีกรอบเนี่ยเราจะสามารถรับเจ้าอาวุธชิ้นนี้ด้วยอ่ะฮะลองดูได้รับมีดใหม่เรียบร้อยลองเล่นกันดู มาท่านผู้ชมผมว่าผมจะลองเล่นมีดทุกมีดท่านผู้ชมให้ดูไปเลยแล้วกันนะแต่เกมนี้เนี่ยมันต้องค่าที่ใช้เวลาในการเก็บเงินนิดหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าเล่น แบบเริ่มๆนะฮะแต่สำหรับผมเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้เพราะผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะแล้วผมก็เคย rank สูงสุดด้วยถามว่าเกมนี้ rank สูงอ่ะนี่รอยกากบาท ท่านผู้ชมครับลืมบอกไปรอยกากบาทนี่ก็คือที่ที่แบบว่าจะมีคนแบบมันเกิดใหม่เพราะว่าเขาต้องการเกิดใหม่ดูโฆษณาแล้วเกิดนะเพราะเขาไม่อยากแพ้ใช่ไหมใช่ ซึ่งในการจัดการคือเราต้องรอให้เขาเกิดแล้วฆ่าเขาหรือไม่ท่านผู้ชมก็เอามีดเนี่ยไปวางซ้อมที่ตัวเขาอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรอเขามาตายแบบเนี้ยเออ <laughs> ปรากฏว่าก็ตายปั๊บอะไรเงี้ยเออโหดร้ายเรียก rank silver เลยนะอุ้ยถ้าเราดูโฆษณาจะสามารถรับของพวกนี้ด้วย ผมค่อยค่อยดูถ้าเขาชอบเกมนี้ก็ลืมให้คะแนนด้วยนะอย่าลืมให้คะแนนด้วยนะฮะเออโอ้ย claim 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 ตับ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  ได้รับมีดใหม่ เยี่ยม ท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะได้มีดใหม่มาแล้วไหนมีดใหม่มีดใหม่มีดใหม่ นี่ไงมีดใหม่แล้วเกมนี้ก็โอ้โหมีของ minion เห็นไหมมีคอนทอนี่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 เยอะแยะมีเคียวมีอันนี้มีมี มีดาบอืมดาบบูม ก็มีดาบยักษ์นะฮะมีดาบ lightsaber นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีดาบ gold rank มีดาบ platinum rank diamond rank คือดาบพวกนี้มันขึ้นอยู่กับ rank ของเราท่านผู้ชมยิ่ง rank สูงยิ่งจะได้ดาบพวกนี้ไปนะฮะ หลังจากที่ rank rank สูงแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูโฆษณาเพื่อรับมันอีกอะเออ หลายชั้นอันนี้ก็เหมือนกันไอ้นี่ไงดูโฆษณาเพื่อรับของพวกนี้เอออันนี้ไม่ต้องดูโฆษณาโฆษณาที่ผมผิดเอง หรือว่าต้องดูอะไรเออก็ต้องดูเหมือนกันอะ โอเค ตอนนี้เรามีเงินจำนวนพอจะซื้อดาบต่อไปได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวดาบเล่มนี้จะเพิ่มเป็นเป็นสามชิ้นเป็นสี่ห้าเออราคาก็เพิ่มเหมือนกัน มาเรามาเล่นกันดูดูซิว่าเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหน อย่างผมนี่ต้องชนะหมดอยู่แล้วเราจะมาลองเล่นดาบดูก่อนว่าเราจะได้ดาบแบบไปถึงไหนท่านผู้ชม มา นี่เข้ามาเลยเข้ามาสิเข้ามาสิ เฮ้เออเอออะไรอะตรงนั้นอะอะไรกันนักกันหนา มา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  ตรงนี้อะตา bye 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 มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมมีใครอีกไหม force kill แล้วนะฮะรองเท้าทำให้วิ่งเร็วขึ้นได้เพิ่ม speed แล้วก็มานี่มานี่จะเกิดใหม่ไหมจะเกิดใหม่งั้นเหรอ วิธีการฆ่าคือการดักรอแบบนี้ <laughs> Rank up เป็น sil สองเรียบร้อยท่านผู้ชมลืมบอกไปเลยก็เกมนี้มันมี rank ถ้าเรากดดูตรงเนี้ยด้านล่างเนี้ย เราสามารถเห็น rank ได้นี่ตรงนี้เลยนี่ นี่มี rank sil สอง gold หนึ่งแล้วก็ platinum diamond master legend king ผมเคยถึง rank king แล้วนะเคยถึงมาแล้วอะแล้วได้ดาวประมาณหนึ่งร้อยกว่าๆแล้วแล้วก็เลิกเล่นไปนะเพราะว่ามันแบบ ก็เกมแบบนี้นะโอเคท่านผู้ชมผมว่าเงินของเราเนี่ยไม่น่าจะซื้อพอซื้อนี่ไปชนะนะเดี๋ยวผมมาคอยดู โอเคท่านผู้ชมเห็นนี่ไหม เงินที่แบบอืมมหาศาลโอเคทีนี้ผมก็ไปปั่นแรงก่อน โอเคพันปั่นจนถึงมาซีลสองเรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อยทีนี้แหละ ได้รับเจ้านี่โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่แบบเยอะมาก แล้วก็จากที่ผมไปเล่นมาจนถึงแบบตอนนี้ก็เลยมีของประมาณนี้แล้วท่านผู้ชม ก็ก็คือดีอ่ะโอเคทีนี้ท่านผู้ชมเราคราวก่อนเนี่ยเราเล่นมีดเล่มนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เล่นเจ้าเล่มนี้ไปแล้วใช่ไหมอ่ะต่อไปต้องมาเล่นเล่มนี้กันนะ แล้วฮีโร่ล่ะฮีโร่เขาก่อนเล่นเจ้าตัวนี้ไปแล้วใช่ปะ เราไม่พอใจแล้วเรามาเล่นตัวนี้กันเถอะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าเราจะยังไม่มีเจ้าพวกนี้เออแย่แย่ น่าเสียดายนะท่านผู้ชมแต่ยังไง มันก็ต้องได้ในสักวันหนึ่งนั่นแหละ อาจจะไม่ใช่ part นี้แต่เป็น part หน้าก็ได้ท่านผู้ชม part หน้าเดี๋ยวจะพาไปดูพวกนี้กันว่ามันแบบมันน่าสนุกขนาดไหนที่ได้เล่นตัวละครพิเศษพวกนี้อ่ะ นี่เป็นไรเป็นไงเป็นกันเราวันเนี้ย จะทำอะไรก็มาจะเอายังไงก็เอา เฮ้ยจะสู้ยังไงจะสู้เหรอจะสู้เหรอ ผมเก่งที่สุดในนี้ ผมเก่งที่สุดเออมาดิครับ จังหวะนี้นี่แบบสู้ไม่สนใจใครทั้งนั้น มา เหลือกี่คน pentakill แล้วนะ นี่หมดหมดเลยเล่นหมดเลย easy เลย easy เลยเอาอาวุธชิ้นต่อไปกันเลยมา จะเอ้ยสามารถดูโฆษณาเพื่อรับของพวกนี้ได้อะแต่ไม่ต้องอะ ซื้อเจ้านี้ได้ขอซื้ออะไรนะ เราต้องใช้เจ้านี้ในด่านต่อไปกันนะ อาจจะเฮ้ยหรือไม่เป็นไรตัวละครที่ใช้ตัวละครเดิมไปก่อน มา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  ผมนี่โคตรอยู่แล้ว อยู่แล้ว นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบ ก็แบบยากอยู่นะแต่ฝีมือผมมันโหดเกินไปกว่าที่จะแพ้ได้ไม่แพ้หรอกเว้ย อ่ะไอ้ตรงนี้อ่ะโง่ค่ะอาจจะ ฉลาดเฉยเลย นี่คิดว่าจะฉลาดเหรอหนีหนีพ้นเหรอ โอ้โหไอ้นั่นไอ้นั่นมันหนีจนพ้นน่ะ คือมันหนีมันก็หนีจนรอดละเออ มันมีความสามารถอะไรของมันฟะนี่ก็เก็บมาเลยแล้วกันมีเท่าไหร่เอามาให้หมด อันนี้นิสัยเดียวกันเลยคือแบบผ่อนเนื้อสู้ไม่ได้ก็มันก็เข้าไปซ่อนที่แบบเนี้ย มันเป็นซะอย่างนี้ท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร ผมจะไปฆ่ามัน ผมจะเข้าไปฆ่ามันเลยเข้าไปฆ่ามันอย่างเงี้ยเออผมยอมเสีย โอเคถ้ารับของเรามีกว่าได้เจ้านี่ใช่ไหมเออเรามีแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไร มาเราสามารถรับกุญแจได้อีกสามอันถ้าเราดูโฆษณาอีกลองดูปะไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโกหนึ่งเรียบร้อย <laughs> มา ทีนี้ที่เราต้องทำต่อไปนะนะ คือถ้าเราดูโฆษณาจะรับตัวนี้เดี๋ยวค่อยไปแอบดูแล้วก็มารับมันกันเดี๋ยวผมจะรับของมาให้หมด ฮีโร่ตัวใหม่มา จัดมาเลยสตีลโทนี่เออ เหล็กโทนี่โทนี่เหล็กไม่ใช่ตามชื่อเลยครับต่อไปคาตานะมาคาตานะนี่ไม่ค่อยจะยาวสักเท่าไหร่เลยนะไม่เหมือนคาตานะเลย ช่างมันเตอะ เราจะมาเล่นกันต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเกือบตายอ้าวมันมันก็เกือบตายเหมือนกัน เอออ้าวฆ่ากันแล้วเรายังไม่ได้ฆ่าเออเจอเฮ้ยจะฆ่ากันหมดไม่ได้ฆ่าต้องเป็นคนฆ่าเท่านั้น นี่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 ข้าจองเจ้าไม่โดนแย่งคิวถ้าโดนแย่งคิวอย่างนี้ต้องไปตืบไอ้พวกแวมไพร์ให้หมด พวกแวมไพร์ควรสมควรตายทั้งหมดเลย ตอนมันยังไม่ได้ทำอะไรผิดก็เถอะ นี่นี่ ชื่อผมเรียกว่าแวมไพร์ทั้งที่มันชื่อว่าอะไรนะไอ้จ้าอู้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 แม่เหล็กแม่เหล็กแม่เหล็กช่วยชีวิตเราหน่อยเออดีดีมีดีไหมไม่ไม่ไม่มีแม่เหล็กอะ พลาด เมื่อกี้มันฟลุกมันฟลุกมาเลยชนะเอ้ยมันฟลุกอีก เมื่อกี้แค่มุกท่านผู้ชมเมื่อกี้แค่มุกของอันนี้ของจริงของจริงเออมัวแต่เล่นอยู่ได้เออใช่ไหมใช่ไหมเออเล่นมุกอยู่ได้เนาะเนาะเนาะ เราต้องเอาจริงกันแล้วแหละเออเมื่อกี้แค่มุกนะแค่มุก แค่มุกหรือแค่บื้อ เออนั่นดิ กูน่าจะบื้อละ อะไรตรงนั้นอะไรอะเอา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 จะเล่นกับผมเหรอครับจะเล่นกับผมเหรอครับมาดิครับ จังหวะนี้มาแล้วครับโคตรพลังโคตรพลังที่สามารถทะลุได้ทุกอย่างครับผมนี่มาดิครับ ฆ่าจนเฮี้ยนนะวันนี้ จะเกิดใหม่ก็เกิดไปเลยผมให้ผมต่อให้คุณมีชีวิตอยู่ต่ออีกสักแป๊บสองแป๊บ แต่ไงก็ตายอยู่ดียังไงก็ตายอยู่ดีอาจะเกิดเหรอ จะเกิดมาทำไมในเมื่อเดี๋ยวก็ตาย ตายซะนี่ยังจะหนีไปเถอะเฮ้ยเกิดมาทำไมไม่รู้ มา ขอบใจสำหรับของตอนนี้ก็ ต้องทำการซื้อของชิ้นต่อไป นี่เจ้าวันนี้ มันชื่อว่ากาเดียนฮะ มาเลยมาเลย เราจะมาดูว่า เราจะเป็นยังไงกันบ้างเอ้ยเอ้ยเกือบโดนบานาน่าครับเกือบโดนไอ้กล้วยเล่น คือไอ้กล้วยนี่จะทำงานก็ต่อเมื่อเรา ใช้ตัวละครเอ่อที่เรียกว่าบ๊อบเท่านั้นฮะหรือหรือว่าเจ้ามิเนียนนั่นแหละนะเออเออนี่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  นี่ฆ่าหมดตีฆ่าหมดตี เอ้ยมาดิ มีอะไรใครอะไรจะใครจะคุยอีกไหมใครจะผมใครจะคุยกับผมอีกไหมฮะ มา จะขยับไหมน้องน้องชายเหลือแค่สองอันน้องชายไม่ชนะหรอกครับ ฮะเหลือสองอันที่ผมกล้าเลยนะบอกไว้เออ ถ้าสามอันแบบยังมียังยังยังยากอยู่นะยังยากอยู่นะ ก็ก็เจาะก็ก็เจาะลำบากผมอยู่อะเออ นี่มาดีมาดี เหลือตัวสองตัวแล้วตอนนี้ นี่เหลือเหลือแค่นี้เหลือแค่นี้อย่าชิดจะชิ่ง ชิ่งไม่รอดหรอกอืม easy ปะ เรามาซื้ออาวุธชิ้นต่อไปคือเจ้านี่ มันชื่อว่า S Machine นะฮะ มันเป็นตัว S ด้วยแหละก็เลยเรียกอย่างนี้เออเรามีห้าชิ้นตั้งแต่เริ่มเกมถือว่าโกงคุ้มอะไรดีๆอยู่ตอนเนี้ย มาใครจะห้าว ใครคิดจะห้าวกับเพ่น้องใครจะห้าวก็มา ใครจะห้าวฮะใครจะห้าว เออดูอาวุธดิดูอาวุธแหมเป็นกงจักรเลยนะเนี่ยเออ เพิ่ม speed ให้กับเราแล้วเรามี speed แล้ว นี่ นี่พลังมา พลังมา เออ อะไร เอ้ามันหลบเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดไปเลยมันหลบได้อีกเหรอ นี่ตายตายตายให้หมดไม่ต้องเกิด กันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะตายไม่ได้นี่นี่นี่ของนี้ของนี้เจอเกือบเอ้ย เออนี่มามามา เป็นคิงกันเหรอเป็นคิงกันเหรออ่ะเฮ้ย เกือบไปแล้วแต่ฝีมือผมพอที่จะชนะนะ เฮ้แม่นะอยู่ๆก็กลับมาห้าสิบได้ยังไงกัน นี่ได้มาโกสองแล้ว ขวานซื้อได้แล้วขวาน ขวานมาต่อไปเดี๋ยวค่อยซื้อเจ้าพวกนี้ต่อ อันนี้ quest สำเร็จเดี๋ยวค่อยไปรับ เกือบลืมไปเลยขอซื้อสโนบีมาเพิ่ม speed สิบเปอร์เซ็นต์ มา ดูซิว่าสโนบีจะแกร่งสักแค่ไหน มันเลยสโนบี combo เข้ากับขวานงั้นเหรอ น่าสนใจน่าสนใจโอ้ดูดูสโนบีนี่มันจะมีแบบว่าเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีแบบว่าเอฟเฟกต์อะเออแบบทำให้เหมือนว่าเราอะมีความเร็วอย่างนี้ดูมันจะมีแบบด้านหลังเป็นย่างเป็นร่างแยกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่คือเป็นแบบ ร่างกระจกอะเออมันดูเท่ดีเหมือนกันนะ นี่มาเลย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  ใครจะ fight ใครจะ fight อ๋ออ๋อจะทำอะไรอ่ะ อ่ะตบออกทิ้งไปเลยอ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้แหละ เหลือแค่เราสองคนแล้วยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเจ้าก็ตายแล้วเออโดนไป ทีนี้แหละเราสามารถ Lucky Prize ลองสุ่มดูฟรีครั้งแรกมา ได้คูณเจ็ด ได้คูณเจ็ดท่านผู้ชม โอเค โอเคถ้าเราได้อ่าหมวกคูณเจ็ดก็ไม่เป็นไร มา เราต่อไปเราจะได้ฮีโร่ตัวใหม่มาเป็นนินจาบวกความ speed สิบห้าเลยนะ เฮ้ยบวก speed ทั้งสิบห้าเลยนะ คิดดูแล้วเราเรามีแค่นินจานะฮะนินจา บวก speed ถึงสิบห้าแล้วก็ต่อไปเป็นอาวุธ เป็น Sword in the Stone ดาบในหินนะชื่อตรงตามนี้เลยนะครับนะ มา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 เราเล่นกันอีกหน่อยเล่นกันอีกหน่อยมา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  นี่ใครจะสู้กับข้าอีกใครจะสู้กับข้าข้าด้วยนะ ข้าจะต้องการการต่อสู้นี่แม่มีเอฟเฟกต์ตามหลังแบบมันเท่มันเต้เราก็เกือบจะตายเพราะไอ้มันเต้นี่แหละ เออเออเออแต่กูรอดมาได้ก็ดีแล้ววะ แม่กันไม่ได้หรอกอยู่ตรงนั้นนะอ้าวอ้าวตายไปหมดอืม กันไม่ได้หรอกโว้ยซ่อนอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มีใครแบบว่าหลบซ่อนจะฆ่าได้ ข้าแข็งแกร่งที่สุดเข้ามาสองอันนะไม่รอด